พี่ส้มค่ะมีของดีมาจากตลาดค่ะ
เฮ้ยทุเรียน
ทุเรียนกินไหมกินกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
กลัวอ้วนอ่ะ
โอ้พี่ส้มหนูมีตัวช่วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอ 5 นาที
จริงเหรอ อ่ะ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 รอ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 
มาแล้วตัวช่วยของหนูเมื่อกี้บ่นว่าไงนะ
ไหน อ้วน
โหพี่ส้มนี่เน็ตโฟ ไม่ต้องกลัวอ้วนอีกต่อไปเพราะมันช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะพี่ส้ม
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ อ่ะกินเลยไหมทำไม
แต่เดี๋ยว กลัวมีกลิ่นปากคือเดี๋ยวพี่อาจจะต้องไปพบลูกค้าแล้วพี่ก็ไม่ได้พกแปรงสีฟันมาด้วย
โอเคหนูมีตัวช่วยอีกค่ะพี่
อะไรอีกอ่ะ
นี่เลย BM9
เมียมนาย
อืม
ช่วยแหละ
เลอก็ไม่มีกลิ่นพี่ส้ม
แน่ใจ
กินทุเรียนเหม็นแน่นอนต้องเลอมีกลิ่นอันนี้ช่วยได้พี่ส้มเอาอะไรอีก
เฮ้ยแต่บอก
กินเลย
ไม่ไม่
ทำไมคะ
พี่กลัวเป็นร้อนในอ่ะ
อืมร้อนในร้อนในร้อนใน
มีอะไรอีก
อันนี้ไหมอันนี้ช่วยพี่ส้มได้
มันคือ
ปลาซินสุยพี่ส้ม
ปลาซินซุย
ใช่
อ๋อแบบเม็ดด้วยนี่
ใช่ กินง่าย
แน่นะ
อืมไม่เป็นความดันด้วย
คือสาม คือสามอย่างนี้นี่พี่กินทุเรียนหมดนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะหมดปัญหาเรื่องกินทุเรียนเลยพี่ส้ม
งั้น
แกะเลยไหม
ช่างมันเถอะแกะเลยเนาะ <laughs> เออ exciting
Enjoy enjoy โอเค
แกะแกะแกะ
แก
หอมอ่ะ